ครับผม วันนี้เราก็ลงมาหอดทั้งไตแล้วนะครับผมโอ้ย สะอ่อนเนาะครับระหว่างที่เราเอาหน่อไม้อยู่นะครับผม มีเจ้าถิ่นมาหาเรานะครับ <laughs> นี่นะครับผม แมวป่าครับผม บ่มีบ้านคนนี่ครับอยู่รอนี่ คันจับได้สิให้ไปอยู่กับน้องส้มมา ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้เราก็มาเห็นงานคือเก่านะครับมาเห็นงานอยู่ป่าสนเราคือเก่านะครับคุณบรรยากาศป่าสนเรานะครับ ก็เลยมื้อนี้แม่น้องส้มเฮ็ดงานอยู่เทิงนะครับ วันนี้ ส่วนผมก็สิมาเอาหน่อไม้คือเก่านะครับผมหน่อไม้ไปแกง แลงนะครับ สิพา คุณพ่อคุณแม่พี่ FC ทุกท่านมา เบิ่งครับ ว่าหน่อไม้เกาหลีอยู่เป็นจังไดนะครับแตกต่างจากบ้านเฮาตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ ครับไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ครับผมก็นี่แหละครับผมป่าหน่อไม้นะครับป่าหน่อไม้ที่เฮาสิมาเอามื้อนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นป่าสนเฮานะครับนี่ เป็นป่าสน เบิ่งหน่อไม้ครับบัดนี้ <laughs> หน่อไม้เกิดอยู่พี่นะครับผมเกิดอยู่กลางป่าสนพี่นะครับนี่ เบิ่งหนอน้อยๆนี่จังสิพอดีแซ่บครับอ่อนๆนะครับผม หวน โอ้ยเต็มอยู่ครับผมเต็มเดินอยู่ นี่ หนอน้อยๆสินะครับพอดีแซ่บนะครับผมหวานนี่ครับผมพูนกอหน่อไม้ครับกอหน่อไม้อยู่พูนมานี่ โอ้ยกอกับหนออยู่คนละหม่องนะครับ พี่หนออยู่กลางป่าสนพี่นะครับ คุณ อยู่ทางใต้ก็มีนะครับอยู่ทางใต้ก็มีหลายนะครับผมเดี๋ยวก็สิได้ลงเอาทั้งเทิงแล้วได้ลงไปเอาทั้งใต้นั่นนะครับ เดี๋ยวไปแกงแรง เอาไปแกงเลยนะครับรอบหนึ่งโอ้ยหวานแซ่บครับผม คือกันกับหน่อไม้บ้านเฮานะครับผม หวานแซ่บ คุณนะครับหน่อใหญ่ๆ ไปเบิ่งนะครับ รับส้มกันนะครับผมพูดนะโอ้ยหลายครับ โอ้เป็นแต่สะอ่อนนะครับผม หน่อไม้ บ้านเพิ่นเอาง่ายพร้อมนะครับ อยู่ข้างนอกเนาะ พูดนะ เดี๋ยวผมไปเอานอนนี่โอ้มีนอนใหญ่ครับอยู่ข้างใต้ เออ พูดนะ หักเอาเลยนะครับใหญ่ๆสิ พูดนะโอ้ยนะครับ โอ้สะอ่อนนะครับผม เอาขึ้นไปไว้พูดนะละ พูดนะโอ้ทางใต้หลายครับ โอ้ย ทางใต้มีแต่นอยใหญ่นะครับผมพูดนะ พุ่นพุ่นพุ่นครับหน่อไม้โอ้มีแต่หน่อไม้พุ่นสั้นล้างสางอยู่นะครับผมพุ่นนะ โอ้สะอ่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บทั้งเทิงกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บข้างใต้นะครับ ไปเราไปเก็บข้างเทิงครับผม ทั้งเทิงก่อน ส่วนอุปกรณ์ของเรานะครับผมก็มีกระสอบนะครับแล้วก็นี่ยังเนี่ยเสียมหน่อยนะครับ นี่แหละอุปกรณ์เรามือนี่นะครับผม ไปครับ เดี๋ยวลงไปข้างใต้ผมพาลงไปเบิ่งข้างใต้อีกนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเพราะว่ามือนี้มาถ่ายผู้เดียวนะครับ บ่มีตากล้องมาแม่น้องสมเฮ็ดงานอยู่นะครับผม ทวน ไม่ เดี๋ยวผมสิเก็บขึ้นมาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งข้างใต้อีกนะครับ มือนี้เลยบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนเฮาเอานะครับผม ครับผมเฮาลงไปเอากันเลยนะครับ ครับผม วันนี้เฮาก็ลงมาหอดทั้งใต้แล้วนะครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศทั้งใต้นะครับ เฮาก็เอามาแล้วนะครับผมหน่อไม้ เอามาหลายเติบแล้วนะครับคุณ ไปเบิ่งครับว่าหน่อไม้หลายหน่อยส่ำใดนะครับผม ไปครับ นะ เบิ่งครับหน่อไม้เกาหลีโอ้ยสะอ่อนหลายครับมาเอาซอยพวกเนี้ย นะ นี่ครับผมไปเอามาเหมือนกัน ย่างลงมาเหมือนกันนะครับย่างลงมาซับลงมาน้ำทางนะครับผม กระสอบ เอาหลายๆเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า เอาแก่ก็เลย เอาไปเพียเพิ่นนำนะครับพุ่นหน่อไม้โอ้ยนะครับ สะอ่อน มีแต่หน่อไม้อ้อยต้อยครับพุ่น นี่ครับพอดีแซ่บเลยครับผมซำนี่ โอ้ยมาเอาไปแกงนะครับผม มาเอาซอยผมเนี่ย นี่นะครับ ปลาหน่อไม้ บ่หกนะครับ พุ่นนะโอ้ยมีแต่อันเดียวนะครับผมอยู่ข้างใต้นะครับ พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ย สะอ่อนนะครับ พุ่น เอ้ยมีแต่หน่อเป็นแต่แซ่บนะครับ แกง ใส่ผักกระแยงดีๆนะครับ สดน้ำมันร้อนนะครับนี่โอ้ย นี่แต่หน่อไม้เด้อครับบาน แกงกินแรงนะครับผม แม่น้องสมเป็นแผนกแค่งานมื้อนี้ผมแผนกหาอาหารนะครับผม ปลาหน่อไม้เฮา สวนเฮาอยู่ข้างเทิงนะครับ ลงมาเอาอยู่ข้างใต้มื้อนี้ อยู่ข้างเทิงก็มีอยู่นะครับ โอ้โหมีแต่หน่อไม้เนาะครับเนาะ หลายครับหลาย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  หลายแห้ง คุณนะครับมีแต่หน่อใหญ่ๆ เบิ่งจังสิ โย10 สอบก็ยังว่าหน่อยอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ย หลายครับ ไปครับไปเอาหน่อไม้ต่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้เบิ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาหน่อไม้อันนี้ละไปแกงสู่เบิ่งนะครับผม รสชาติอย่างดีนะครับรสชาติแซ่บนะครับผม โอ้ยมีแต่หน่อไม้เฮ็ดจังไดผมจะเอาเบิด บาทนี้ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนนะครับ บ้านเพิ่น อุดมสมบูรณ์หลาย เบิ่งครับ ก่อกับนออยู่คนละหม่องจังสินะครับผมนี่ ก่ออยู่หม่องหนึงนออยู่หม่องหนึงจักจังได๋หน่อไม้ก็เลย อยู่ทางใต้ก็มีอีกครับ โอ้ย10 สอบก็ว่าหน่อยครับมื้อนี้จะได้เอา10 สอบมันละมื้อนี้นะครับผม โอ้ยเอาหน่อไม้อย่างเดียวครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานนำหมู่ หมู่เพิ่นเฮ็ดงานเจ้าของเฒ่าแก่ใส่มาเอาหน่อไม้อยู่พี่นะครับ โอ้ยปลาหน่อไม้ เดี๋ยวลงไปแล้วมีแต่หน่อไม้อ้อยต่อยนะครับบ่มีอันอื่นปนเลย โอ้หลาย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 มื้อนี้นะครับ ไปครับบัดนี้เราก็ไปเอาหน่อไม้ต่อนะครับผม นี่สิร่วมยอดให้เบิ่งนะครับเอาหลายส่ำใดมื้อนี้ โอ้ย ไปครับ ผม โอ้เมีย ระหว่างที่เราเอาหน่อไม้อยู่นะครับผม มีเจ้าถิ่นมาหาเรานะครับ มีเจ้าถิ่นมา ครับผม เบิ่งเจ้าถิ่นเราครับ โอ้กำลังเอาหน่อไม้อยู่ข้างหลังผมกลัวๆเนาะผมตกใจเบิดนะครับเบิ่งเจ้าถิ่นเราครับบัดนี้ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่นะครับเห็นบ่เห็นบ่ครับ นั่น <laughs> นี่นะครับผม แมวป่าครับผม โอ้ยเบิ่งผมกำลังเอาหน่อไม้อยู่นะครับนั่นนั่น หน่อไม้ผมสับอยู่กวกกวกข้างหลังผมตกใจเบิดนะครับ เบิ่งครับมานั่งเบิ่งผมเอา โอ้ไปจังไดมาจังไดเนาะ ไปจังไดมาจังไดแม่เอ้ย เออเบิ่งครับบ่ย้านผมพร้อม มาจังได มาขอหน่อไม้ไปแกงตัว เออ เบิ่งครับเบิ่ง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 โอ้ยเบิ่งหน้าตาเพิ่น โอ้ยมาแต่ไสล่ะนี่ อยู่ในป่าไผ่เด้อครับนี่บ่มีบ้านคนนี่ครับอยู่รอนี่ แสดงว่าเป็นแมวป่าไผ่นะครับผม โอ้ยเบิ่งงามอีกสะอาดพร้อมนะครับ ไปจังไดมาจังไดโว้นี่ โอ้ยผมกำลังเอาหน่อไม้อยู่นะครับเบิ่ง ได้ยินแต่ควัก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 มาข้างหลังผมนะครับ เบิ่งมานั่งเบิ่งผมเฉยได้ไหม โอ้ย อันไหนครับ หืม อันไหนครับ ไปอยู่น้ำน้องสมบ่ ฮะ ไปอยู่น้ำน้องสมบ่ นี่นะครับ เมื่อเขาจีร่องขอจับเพิ่นนะครับ โอ้ไปจำ ย่านอยู่นะครับผมไปแล้วคุณ โอ้ มาเบิ่งเฮาอ่ะ เบิ่งครับ เบิ่งโมนี้จากผมเลย เฮ็ดจังไหนเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ยเบิ่งไปขอจับเพิ่นมาครับผม โอ้ย มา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 ให้จับได้เร็วไปแล้วครับ โอ้ยบ่มีบ้านคนจักหลังครับอยู่นี่ พุ่นน่ะไปนั่งอยู่พุ่นน่ะ โอ้นะครับ ผู้งามซ้ำนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ แมวปลานะครับผมไปแล้วไปแล้ว นะครับคุณ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว โอ้แมวปลาไผ่นะครับผม โอ้ อ้วนอีกซ้ำเรื่องสีเนาะครับอ้วนขนาดเลย ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว นะครับวันนี้เราก็จะไปเอาหน่อไม้ต่อนะครับผม ไปครับไปเอาหน่อไม้ต่อนะครับผม ครับผม จำ หลังจากน้องแมวที่หนีจากเฮาไปนะครับผมกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ โอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ เบิ่งครับอยู่สอบผมพุ่นผมกำลังสับหน่อไม้อยู่เทิงนะครับบัดนี้ ยังบ่ทันได้หนีจากผมอยู่นะครับ เบิ่งครับเบิ่ง เดี๋ยวผมเอาเบิ่ง นั่น ย่างอยู่ครับนะครับ นั่น เมียว เมียว น้องน่าจะอยู่ในป่านี่แหละครับผมน่าจะอยู่ป่าไผ่นี่เนาะครับเพราะว่าแถวนี้ว่ามีบ้านคนนะครับผม มีแต่ป่าหน่อไม้นะครับ เบิ่งละ โอ้ยไปไสก็มีแต่แมวมาหานะครับ โอ้ยเป็นจังได เบิ่งครับเบิ่ง มานั่ง แต่ว่าจับบ่ได้ครับผม นะครับ เราก็ไปจับเพิ่น ไปขอเขาใกล้ๆมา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 ล่ะมามามา มาคันจับได้สิให้ไปอยู่กับน้องสมมา มาเร็ว คันมาหาสิให้ไปอยู่กับน้องสมมามามา มาเร็วไปอยู่กับน้องสมมา อยู่น้องสมกับน้องหมูตุ๋นมาไปแล้วครับ มามามาหาอีพ่อมา เอาอยู่น้องสมกับน้องหมูตุ๋นมา ไม่ต้องมาอยู่ป่ามา โอ้ยเนาะอยู่ป่าหน่อไม้แม่นไผล่ะเอามา หือมาเองหือเขาปล่อยเอามาปล่อยนะครับผม โอ้ย นะครับจับบ่ได้นะครับผมโอ้ยขันจับได้เอาไปอยู่น้ำหนองสมแล้วนะครับ ไปแล้วบุญ เฮ้ย นะครับน้องน่าจะเป็นแมวป่าไผ่เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวก็มาหาผมอีกนี่ นะครับ ไป เฮาไปเอาหน่อไม้เฮาต่อหน่อไม้หลายนะครับ เดี๋ยวจังบัดเฮากินข้าวเฮาสิเอาข้าวมาให้เพิ่นนะครับผม ไป ครับผม บัดนี้เฮาก็เอาหน่อไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มื้อนี้ได้ไป4 สอบนะครับผมเอาไปให้เฒ่าแก่ปอกแล้ว โอ้ยเมียนะครับผม ยังหลายนะครับผม คุณ นี่ครับสอบที่4เฮานะครับผม นี่ โอ้ยเต็มสอบครับผมคุณมีแต่น้อยไงคุณ โอ้ยนี่นะครับจะเอาไปแกงนะครับผม โอ้เหลืออีกหลายครับคุณ เอาบ่เบิดดอกครับมือนี่ นี่แหละครับ ปลาหน่อไม้ นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็ นี่แหละครับผม ได้4 สอบนะครับมือนี้ ก็ จะขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่พี่ FC ไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะฝากติดตามคลิปต่อไปเนี่ยนะครับ คลิปต่อไปนี่ก็จะแกงหน่อไม้นี่นะครับให้เบิ่งนะครับผม ว่าสิแซ่บบ่แซ่บนะครับเนาะ ครับฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปนำแน่เด้อนะครับเนาะครับสวัสดีครับผม